ในลายมือของคนที่มีเส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นที่คู่ ตีคู่ขนานไปกับเส้นชีวิต แล้วก็พุ่งขึ้นไปที่เนินพฤหัส ใครมีเส้นนี้นะคะ จะเป็นคนที่โชคดีทางด้านสุขภาพค่ะ สุขภาพจะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ จะไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุเข้ามาเบียดเบียนค่ะ ทำให้การใช้ชีวิตของเจ้าของลายมือเป็นคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ มีกำลังวังชาในการที่จะประกอบอาชีพการงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ พบกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองทางด้านรายได้ ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตได้ ด้วยมีพื้นฐานก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ และถ้ามีอีกเส้นหนึ่งนะคะ คือเส้นที่ออกมาจากเนินอังคารต่ำแล้วพุ่งขึ้นไปที่เนินพฤหัส เส้นนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้อยคนนะคะที่จะมีเส้นนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหายากจนเกินไป เอาเป็นว่าใครมีเส้นนี้นะคะ คนคนนั้นจะเป็นคนที่ฉลาดและจะมีการศึกษาที่ดีค่ะ ได้เรียนในระดับที่สูงนะคะ และมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาเรียนในระดับที่สูงในต่างประเทศต่างแดนด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครมีเส้นนี้มักจะมีโอกาสได้จบการศึกษาในต่างประเทศต่างแดนนะคะ และสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองได้ เพราะใครที่มีสองเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่พุ่งขึ้นไปที่เนินพฤหัสแบบนี้จะเป็นคนที่มีแรงผลักดันจากภายในค่ะ เรียกได้ว่ามีความทะเยอทะยานสูงค่ะ ที่จะนำพาชีวิตของตัวเองเนี่ยไต่ระดับนะคะ up level ขึ้นไปในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงพบความสำเร็จความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตของตัวเองได้นะคะ ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรง หรือในเรื่องของการที่ขยันเรียน ขยันศึกษานะคะ เรียนในระดับที่สูงเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง up level ของตัวเองนะคะ อัปเกรดของตัวเอง ให้สามารถที่จะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ปริญญาหรือความสามารถทางด้านสติปัญญา หรือทักษะหรือ skill ของตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองพบความสำเร็จในชีวิตได้ มีหน้าที่การงานที่โดดเด่นสูงนะคะ ในระดับของการเป็นผู้บริหารในระดับหัวหน้าหรือการเป็นผู้ประกอบการพบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานหรือตำแหน่งที่สูงนะคะ มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นเส้นของคนที่จะกระตือรือร้นและประสบความสำเร็จ